เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ หมอต้นได้ฝากวัตถุดิบมาให้เชฟอิกทำอาหารเป็นไข่ไก่สดค่ะ
โอ้โห
แต่เชฟคะเอาอะไรที่ยากๆหน่อย
ไม่ยากแต่แตกต่างได้ไหม
อ่า
มันมีต้นกำเนิด
ยังไงคะ
มาจากแคว้นบริตานีประเทศฝรั่งเศสเมนูที่จะทำนี่ก็คือเครปนั่นเอง
เครป
ใช่แล้วครับคนฝรั่งเศสสมัยก่อนส่วนใหญ่เขาเป็นเกษตรกรกันนะครับเขาก็เชื่อว่าทานเครปซึ่งเป็นรูปทรงกลมเนี่ยเปรียบเสมือนแบบพระอาทิตย์ถ้าพระอาทิตย์เนี่ยมาผลผลิตก็จะดีเฟื่องฟู
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชม
นะครับก็เป็นอาหารมงคล
เชฟอีกคะนำเสนอเมนูชื่อว่าอะไรคะ
เครปไข่เจียวบูสต์พลังสมองครับ
โอ้โหเริ่มเลยไหมคะ
อ่าเรามาเริ่มกันเลยครับ
เริ่มแล้วครับผม
มายังค่ะใจเย็นค่ะ
ยัง เราทำส่วนซอสก่อนแล้วเราจะใส่น้ำมันมะกอกใส่มันหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใส่หอมจะใช้หอมใหญ่หรือหอมแดงก็ได้อันนี้เป็นหอมแดง
ค่ะ
หม้อของเรายังไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะเราไม่ต้องการให้เขาเกรียมระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ช่วยหั่นมะเขือเทศให้หน่อยหั่นครึ่ง
อ่า อืม
นะฮะเราก็หั่นเป็นเส้นๆเพื่อที่จะนำมาหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะ
ก็ผัดหอมนะฮะแต่ใช้ไฟด้านนี้ทีนี้เราก็ใส่กระเทียมเล็กน้อย
อื ม กระเทียมลงไปโป๊ะนี่
ครับผม กระเทียมจะสุกยากกว่าหอมนะฮะใส่ที่หลังเราก็จะใส่ทอมาโต้หรือว่ามะเขือเทศโอ้โหใส่ซอสมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ โบ๊ะลงไปนะคะคุณผู้ชม
โปะลงไปฮะ
แน
คนให้เข้ากันเลยอย่างนี้
่
อืม
ใส่น้ำเล็กน้อยนะฮะปรุงด้วยเกลือพริกไทย
อะไรต่อคะหลังจากนี้
โอเคเราจะทำไส้กันนะครับ
แน่
ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมลงไปกระเทียมนิดหน่อย
เริ่มต้นด้วยน้ำมันมะกอก พี่เก่ง
เริ่มผัดได้เลยฮะ
ได้ครับผม
คนไปได้เลยเริ่มหอมแล้วนะก็จะใส่มะเขือม่วงลงไป
เริ่มหอมก็จะใส่ลงไปมะเขือม่วงนะคะ
จะใส่เห็ดเลยนี่ที่เราใช้เป็นเห็ดฟางใส่ใบโหระพาลงไปซอสตอนนี้เดี๋ยวเรานำไปปั่นก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะเออ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทำเครปไข่เจียวกันโอเคครับเราใช้ไฟอ่อนนะครับ
ค่ะ แน่
ครับผม
ค่ะ
เราก็จะทาน้ำมันครับลงบนกระทะ
อืม
บางๆใช้ไข่สองฟองพยายามอย่าให้อากาศเข้าไป
โอ
นี่ถือว่าแรงไป้นะต้องเบาๆกว่านี้หน่อยทีนี้เราจะไม่กลับเราก็จะค่อยๆให้หน้าเขาเนี่ยแห้งลงนะ
นี
อืม
ขอบเขาจะเกรียมขึ้นนี่คือใช้ได้
ค่ะ
ครับ
ครับผม
กรอบอ่ะ
ได้ไหม
ขนมเบื้องไง
ไทยห่อไข่อย่างเงี้ยสไตล์นั้น
เออเก่งคิดว่าเหมือนกันนะร้องเพลงมันง่ายกว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ่ะโอเคประมาณนี้
โอเค
ครับผม
ครับผมวางวางไว้
คราวนี้งานยากก็ให้เชฟค่ะ
โอ้
โอ้ขอบคุณ
อ
น่
ครับ
ืม
าสุดยอดไปเล ย ถึงเวลาของการ
กรอบ
ประกอบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับเราจะ คว่ำใส่ไส้ลงไปเราใส่ไส้เนี่ยฮะอย่าใส่ให้มันแบบล้นเกินนะฮะให้พยายามเกลี่ยๆให้เท่าๆกัน
เกิน อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะใส่ซอสเล็กน้อยก็เหยาะไปให้ทั่วๆ อ่ามีชั้นที่สองฮะ
อืม เริ่มน่าทานหรือยังเอ่ย
เริ่มน่าทานแล้วครับ
นะ
แผ่นหนึ่ง ชวบชวบเราก็จะตัดนะครับเป็นครึ่งวงกลม
ค่ะ
พยายามใช้มีดที่คมๆนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ขาดโอเคปาดซอสหน่อยก็ได้
ด้านหนึ่งใช่ไหมคะเชฟ
ด้านหนึ่งจะได้ติดกัน
หนึ่งสองสามเชฟทำได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดไปเลย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่า มันคล้ายๆเครปเค้กแต่ว่ามันเป็นแบบ
อืม
ของขาว
ของคาว
อ๋อ นี
อื
่
ม
ที่หนึ่ง
น่ากินเชียวครับ
นี่ก็แต่งด้วยยอดโหระพ
อ่า
อ่
ครับ
าปึ๊บถึงเวลาการชิมแล้วค่ะ
า ใช้ตรงนี้
อ่าได้เลยตัด่
นี
แต่ถ้าเป็นเค้กจะชอบกินตรงตรงท้าย
เลย นะ
ถ้าจะทานแบบนี้ต่อไปก็จะไม่เรียงเคืรปให้
อ มขอบคุณมากครับผม
หนีหนีออกมา
<laughs> อืมเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อร่อยมากๆครับถ้ามีโอกาสจะต้องทำนะครับ
สุดท้ายเมนูไข่บ้านๆเนี่ยก็แปลงร่างเป็นเมนูไข่ระดับภัตตาคารกันเลยทีเดียวนะ
เชื่อไหมครับว่าอาหารหรูๆแบบนี้จริงๆแล้วไม่ถึงร้อยบาทก็ทำได้แล้วครับ
นั่นน่ะสิคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไข่เนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีที่ถูกกว่าโปรตีนชนิดอื่นๆถ้าเทียบกันในปริมาณเท่ากันนะคะคุณผู้ชมแต่เชฟคะหลายๆคนกังวลนะคะว่าทานไข่เยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า
อืม จริงๆแล้วผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไข่เนี่ยมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายทีเดียวนะเรียกได้ว่าเป็นอาหารบำรุงร่างกายชั้นยอดเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม
แต่เพื่อให้เคลียร์ข้อสงสัยนะเดี๋ยวเราไปถามนักวิชาการกันดีกว่าครับ
อ่ะไปเลยค่ะ